นายอุดมชัย เกษศรีรัตน์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสสรณ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิม อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ สถานะสมรส มีบุตรหนึ่งคน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับมศหนึ่ง ถึงมศห้า ที่โรงเรียนกันทรารม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ จากวิทยาลัยครูจันทร์เกษม และระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ เข้าทำงานที่โรงเรียนอนุบาลเด่นล่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เข้าทำงานที่โรงเรียนกสินธรวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนเทศบาลวัดไซอารีรักษ์ สังกัดเทศบาลเมืองโพธาราม จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โอนย้ายมารับราชการ ณ โรงเรียนเทศบาลศรีบุณยานุสรณ์ จนเกษียณอายุราชการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รวมอายุราชการทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ปี ท่านรองอุดมชัย เกษศรีรัตน์ ถือเป็นบุคคลต้นแบบในการรับราชการ ทั้งด้านการครองตน ครองคน และครองงานอย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลาแห่งการรับราชการที่โรงเรียนแห่งนี้ ท่านได้สร้างนานาคุณูปการ อันส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลศรีบุณยานุสรณ์ เป็นโรงเรียนที่มีความเจริญมั่นคง มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับในท้องถิ่น และบุคคลทั่วไป ด้วยความเป็นครูที่ดูแลนักเรียนอย่างเข้มงวดกวดขัน แต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา จึงทำให้ครูดม คำเรียกขานที่ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่ากล่าวนามถึงท่าน เต็มไปด้วยความรัก เคารพ และแอบยำเกรงอยู่ภายในใจ ท่านเป็นครูที่เป็นที่รักของเพื่อนครู เป็นครูที่บุกเบิกในหลายๆด้าน ทั้งด้านการกีฬาและงานวิชาการ ด้วยความทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงานเสมอมา ครั้นเมื่อท่านเปลี่ยนสายงาน ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารโรงเรียน จึงทำให้ท่านสามารถเข้าใจและเข้าถึงความต้องการในสิ่งต่างๆ ของบุคลากรครู และนักเรียนในโรงเรียนของท่านเป็นอย่างดี สิ่งใดที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ และเป็นการพัฒนาโรงเรียน ท่านไม่เคยงดเว้น หรือลดละที่จะทำสิ่งนั้น ทำให้โรงเรียนเปรียบเสมือนครอบครัวหลังใหญ่ ที่สามารถเติมเต็มความรู้ ความรัก และความอบอุ่นได้ในเวลาเดียวกัน เป็นที่รัก เคารพนับถือของศิษย์ เป็นผู้บริหารต้นแบบของพี่น้องครู เกียรติประวัติ และคุณความดีของท่านจะคงอยู่ภายในใจของพวกเราชาวศรีบุญญาทุกคนตลอดไป นายชวนชาย ม้วนอ่อม ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดนครปฐม สถานะสมรส มีบุตรสองคน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนวัดตากแดด จังหวัดราชบุรี ระดับมัธยมศึกษา มศหนึ่ง ถึง มศสาม ที่โรงเรียนมัธยมวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ระดับปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาศิลปหัตถกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม และระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกศิลปกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จังหวัดนครปฐม ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการในตำแหน่ง ครูหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนเทศบาลบ้านตลาดกระทุ่มแบน ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสสรณ์ จนเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สี่สิบ ปี ครูชวนชาย ม้วนอ่อม เป็นครูที่ปฏิบัติหน้าที่การสอน และทำงานเพื่อโรงเรียนแห่งนี้อย่างเต็มกำลังความสามารถ เป็นที่ประจักษ์แก่ลูกศิษย์และบุคลากรครูในโรงเรียน สำหรับเพื่อนพี่น้องด้วยกันนั้น ครูชวนชายสามารถเป็นทั้งเพื่อนที่รู้ใจในยามทำงานร่วมกัน คอยให้ความช่วยเหลือ แนะนำ และเอื้ออาทรในทุกๆเรื่อง เปรียบเสมือนพี่ชายที่แสนดี ในยามขอคำปรึกษาหารือเรื่องต่างๆ เราทุกคนจะคุ้นเคยกับบุคลิกภาพเฉพาะตัวของครูชวนชาย ที่เป็นคนอารมณ์เย็น ใจดี มีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ ใบหน้าเปี่ยมสุขด้วยรอยยิ้มตลอดเวลา หากจะเปรียบว่าท่านเป็นเหมือนแก้วสารพัดนึกของโรงเรียนแห่งนี้ก็ว่าได้ เพราะไม่ว่าจะงานใด เรื่องใด ครูชวนชายสามารถที่จะทำให้ได้ทั้งสิ้น ท่านเป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นและศรัทธาในวิชาชีพ สอนศิษย์ให้ได้ทั้งความรู้ กระบวนการ และคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝัง สั่งสมแนวทางให้ จนศิษย์ประสบความสำเร็จ ด้วยความเป็นคนมีเหตุผล ประนีประนอม การมองโลกในแง่ดี มีความรักความเมตตาศิษย์ และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลให้ครูชวนชายเป็นที่รักของลูกศิษย์และเพื่อนครูมาโดยตลอด และจะเป็นเช่นนี้เสมอไป